พลังใหม่ หยุดโลก สวัสดีครับกำลังจะ test ได้ 2.2 เหยียบแล้วพุ่งพรวดๆเลย ไม่ธรรมดาเนี่ยระบบเกียร์มันก็ run ต่อเนื่องแบบไม่มีความรู้สึกนะครับเนี่ย
ไป ตอนนี้นะคะขับเครื่องยนต์ใหม่นะคะ 2.2 บอกได้เลยว่านิ่ม ขับสบายอะค่ะ
ปกติอยู่ที่บ้านก็ใช้รถเครื่อง1,900เกียร์ออโต้อยู่แล้ว ออกตัวเกียร์2มันก็จะทันใจกว่ากัน แต่ตัวนี้มาทดลองขับตัวเครื่องยนต์2002ของ ISUZU ออกตัวใหม่นะครับ ไม่ต้องขับเป็นเกียร์ออโต้ก็ออกตัวได้เลย เครื่องยนต์2002สำหรับ4ประตูภาษีอยู่ที่ 3,556 บาทนะครับ ภาษีนะครับต่อปี
ไม่ต้องรอรอบเลยค่ะ ออกตัวได้ดีขึ้น เร็วขึ้น แรงขึ้นค่ะ การประหยัดน้ำมันนะคะ ประหยัดเพิ่มขึ้น 10.7%นะคะ
สำหรับตัวนี้ จะเป็นระบบเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด การออกตัว นิ่มนวล
ในรุ่นนี้นะครับเครื่องยนต์ 2.2 ก็จะเป็นยูโร 5 นั่นเอง จะมีอัตราการทดนะครับที่ดีกว่าเดิม เป็นรุ่นเกียร์ออโต้เราทำเป็นเกียร์ใหม่นะครับ เพื่อให้เกียร์ออโต้มีการ smooth ลดการกระตุก ลองดูอัตราการทดครับ เครื่องยนต์ 2.2 2.2 นะครับ 163 แรงม้า รอบแรงบิดนะครับ 3,600 รอบนะครับ